ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าบางครั้งจักรวาลเข้าใจคุณ โดยที่คุณนั้นไม่ต้องพูดอะไรออกมา ถ้าคุณเคยคิดอะไรบางอย่าง แล้วสิ่งนั้นก็ปรากฏขึ้น เหมือนว่าถูกส่งสัญญาณไปเรียกมันมา หรือว่าคุณได้เคยอธิษฐานเงียบๆด้วยความรู้สึกลึกสุดในหัวใจ แล้วจักรวาลนั้นก็ตอบกลับอย่างมหัศจรรย์ และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่ามันคือการเชื่อมต่อพลังงานที่แท้จริงระหว่างตัวคุณและจักรวาล ที่คุณนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน เกรก แบรเดน นักวิทยาศาสตร์ ผู้ประสานหัวใจเข้ากับจักรวาลได้กล่าวไว้ว่า หัวใจของเรานั้นไม่ใช่แค่ปั๊มเลือดเท่านั้น แต่มันคือแหล่งปล่อยคลื่นพลังงานที่ทรงพลังที่สุดในตัวของมนุษย์ และจักรวาลนี้เองครับ ไม่ตอบสนองต่อคำพูดของเรา แต่ตอบสนองต่อคลื่นพลังงานที่ปล่อยออกจากหัวใจของเรา ทุกครั้งที่คุณรู้สึกจริงๆ ไม่ว่าจะสุข เศร้า รัก หรือหวาดกลัว คุณได้ปล่อยรหัสออกไป สื่อสารกับสนามพลังงานของจักรวาลแล้ว และนั่นก็คือกระแสคลื่นที่ส่งสัญญาณข้ามมิติไปสร้างโลกแห่งความเป็นจริง ข้อหนึ่งจักรวาลนั้นฟังความรู้สึกไม่ใช่คำพูด หลายคนคิดนะครับว่าต้องพูดคำอธิษฐานให้ถูกต้อง และต้องใช้คำว่าโปรดให้ฉันได้สิ่งนี้ แต่ความจริงนั้นจักรวาลไม่ได้ตอบรับคำขอร้องผ่านภาษาที่เราพูดเลยครับ มันแค่ฟังความรู้สึกที่หัวใจเรานั้นส่งออกไปก็แค่นั้นเอง หากเรานั้นรู้สึกว่าเรามีอยู่แล้ว จักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับเข้ามา ถ้าเรารู้สึกว่าเราขาด มันก็จะขยายความขาดนั้นให้มากขึ้น คลื่นพลังงานจากหัวใจเราคือสิ่งที่จักรวาลรับฟัง ความรู้สึกราวกับว่าเหมือนมีแล้ว เป็นแล้ว คือกุญแจสำคัญ คำพูดไม่ค่อยมีผลหรอกครับ ถ้าอารมณ์คุณขัดแย้งจากโลกภายใน เพราะหัวใจนั้นคือสถานีออกอากาศของชีวิต เหมือนกับการที่คุณพูดว่า ฉันสบายดีนะ แต่ในใจคุณรู้สึกว่าจริงๆ แล้วฉันแย่มากเลย จักรวาลจะสะท้อนกลับคำว่าแย่กลับมา เพราะคลื่นของใจคุณนั้นแรงกว่าคำพูดเสมอ ข้อ 2 หัวใจคือแหล่งพลังที่ส่งคลื่นได้ไกลที่สุดในตัวของมนุษย์ จากงานวิจัยพบว่าหัวใจนั้นส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ไกลกว่าสมองถึง 5,000 เท่า และนั่นก็แปลว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกลึกๆ คุณได้ปล่อยคำสั่งระดับจักรวาลเข้าแล้ว หัวใจของเรานั้นคือเครื่องส่งสัญญาณหลักของมนุษย์ อารมณ์รัก ลึกซึ้ง ขอบคุณ ศรัทธา คือคลื่นที่อยู่ในคลื่นที่สูงมากๆ หัวใจอยู่ในสนามเดียวกับพลังของจักรวาล จงใช้หัวใจคุณในการตั้งเป้าหมาย ไม่ใช่แค่สมองเท่านั้น ข้อ 3 ทุกคนคือคลื่นพลังงานเคลื่อนที่ เรานั้นคือพลังงานในรูปแบบของมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ใช้พลังงาน แต่พลังงานที่แสดงตัวเป็นชีวิตทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึก คือคลื่นที่ปล่อยออกจากตัวเราไปสู่สนามจักรวาลในทันที และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงดึงดูดบางสิ่งเข้ามาในชีวิต แม้เพียงแค่เรานั้นคิดถึงมันเท่านั้น เพราะฉะนั้นพลังงานที่แสดงตัวเป็นชีวิตและอารมณ์ความรู้สึกนั้น มันก็ดึงดูดทุกสิ่งกลับเข้ามาเช่นเดียวกัน ราวกับว่าพวกมันนั้นเป็นกระจกสะท้อนกลับ ตัวตนของคุณคือคลื่นพลัง ความถี่ที่คุณอยู่นั้นก็คือสิ่งที่คุณได้รับ อารมณ์ต่ำก็จะดึงดูดต่ำ การปรับอารมณ์เท่ากับคุณเปลี่ยนความจริง เหมือนคุณนั้นเป็นเครื่องส่งคลื่นวิทยุ คุณจะไม่ได้ยินสิ่งที่อยู่คนละคลื่นหรอกครับ ไม่ว่าคุณจะอยากได้ยินมันแค่ไหนก็ตาม ข้อ 4 ความรู้สึกแท้จริง คือรหัสและกุญแจของจักรวาล จักรวาลนั้นไม่ตอบสนองต่อการแสดง มันตอบสนองต่ออารมณ์ ความรู้สึกที่แท้จริงเท่านั้น คุณจะไม่มีวันดึงดูดความรัก ถ้าในใจคุณนั้นรู้สึกไม่เป็นที่รัก รู้สึกโดดเดี่ยว คุณจะไม่มีวันดึงดูดความสำเร็จใดๆ ถ้าในใจคุณนั้นยังรู้สึกไม่คู่ควร ความรู้สึกที่แท้จริงจะสื่อสารตรงที่สุด คุณไม่สามารถปลอมแปลงทุกอย่างด้วยระดับของพลังงานได้ จงกลับมาซื่อสัตย์ครับ กับสิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆ และค่อยๆฝึกเปลี่ยนคลื่นจากภายใน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่โลกภายนอกเท่านั้น ข้อ 5 สนามพลังจักรวาลคือกระจกสะท้อนโลกภายในของตัวเรา จักรวาลนั้นไม่ได้ส่งสิ่งที่คุณอยากได้หรอกนะครับ มันส่งสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ในคลื่นพลังขณะนั้น ถ้าคุณนั้นรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่า คุณก็จะได้เจอกับเหตุการณ์ที่ย้ำว่าคุณไม่มีค่า แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มเปลี่ยนคลื่นในใจ สนามพลังของจักรวาลก็จะเปลี่ยนภาพที่ฉายสะท้อนกลับมาทันที จักรวาลจะสะท้อนภาวะไม่ใช่คำขอ การเปลี่ยนโลกภายในเท่ากับเปลี่ยนโลกภายนอก สนามพลังรอบตัวเรานั้นจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเริ่มที่จะมีอารมณ์ ความคิดและความรู้สึกใหม่ๆ จงหยุดมองหาทุกอย่างจากโลกภายนอกครับ แล้วกลับมาสรรสร้างอารมณ์ที่ดีจากโลกภายใน เหมือนคุณนะครับยิ้มให้กระจก กระจกก็จะยิ้มกลับทันที จักรวาลทำงานแบบนั้นเลยครับ ข้อ 6 ความเงียบคือประตูที่เชื่อมต่อกับพลังของจักรวาล จักรวาลนั้นพูดด้วยความรู้สึกไม่ใช่เสียง และเสียงของจักรวาลจะดังที่สุดตอนที่เรานั้นหยุดเสียงภายใน เมื่อคุณนั้นสงบแล้วก็นิ่ง เงียบได้มากพอ หัวใจคุณจะเริ่มรู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ได้มาจากโลกภายนอกที่วุ่นวาย แต่มาจากสนามพลังงานที่คุณเป็นส่วนหนึ่งมาตลอดทั้งชีวิต จงฝึกนั่งเงียบๆครับ วันละ 5 นาทีอย่างน้อย เพื่อเปิดคลื่นรับอนุญาต ความเงียบและสงบนิ่งนั้นคือช่องทางให้พลังงานใหม่เข้ามา หยุดฟังโลกภายในบ้าง แล้วเริ่มฟังจักรวาลว่าเขากำลังบอกอะไรกับเรา สมาธิคือการเปิดเครื่องรับพลังที่ทรงพลังที่สุด ข้อ 7 ความตั้งใจบวกกับความรู้สึกเท่ากับพลังสร้างความเป็นจริง เพียงแค่ตั้งใจยังไม่พอนะครับ เพียงแค่รู้สึกดีก็ยังไม่พอเช่นเดียวกัน แต่เมื่อคุณนั้นมีความตั้งใจที่ชัดเจน แล้วก็รู้สึกอินอย่างลึกซึ้งที่สุด พลังนั้นก็จะถูกส่งออกมาอย่างตรงและก็แรงที่สุด เข้าสู่สนามพลังของจักรวาล เพราะฉะนั้นความตั้งใจที่ชัดเจน มันก็คือคำสั่งที่ชัดเจนเช่นเดียวกัน และความรู้สึกอินก็คือเชื้อเพลิงที่ไปกระตุ้นคำสั่งนั้น เมื่อทั้งสองอย่างนั้นรวมกันครับ มันจะมีพลังในการสร้างแล้วก็เปลี่ยนชีวิตคุณ หัวใจบวกจินตนาการมันก็คือการสร้างความจริงใหม่ ข้อ 8 คำอธิษฐานแบบเก่าทำให้พลังงานคุณอ่อนลงทุกที การอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่การร้องขออ้อนวอนวิงวอนนะครับ แต่คือการที่เรานั้นรู้สึกว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว การขอซ้ำๆแปลว่าฉันยังไม่มี แล้วจักรวาลนั้นก็จะขยายความรู้สึกให้มากขึ้น มากขึ้น แต่การอธิษฐานด้วยความขอบคุณปรากฏว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว คุณเป็นมันแล้ว คุณมีมันแล้ว มันคือการปรับคลื่นสู่ความสำเร็จ จงหยุดขอแล้วก็เริ่มขอบคุณล่วงหน้า การอธิษฐานคือการรู้สึกไม่ใช่การขอ จักรวาลนั้นเข้าใจคลื่นความมั่นใจมากกว่าคลื่นของความขาดแคลน จงฝึกพูดบ่อยๆว่า ขอบคุณที่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันแล้ว เช่น คุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ ก็บอกว่าขอบคุณเงิน 500,000 บาทที่เกิดขึ้นกับฉันแล้ว ยิ่งขอบคุณมากขอบคุณล่วงหน้า ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นครับ ข้อ 9 ความกลัวความลังเลความสงสัย คือคลื่นที่ตัดการคอนเน็กกับจักรวาลทันที คลื่นความกลัว สงสัย ลังเล และไม่มั่นใจ คือคลื่นพลังงานต่ำที่รบกวนสัญญาณ คุณอาจจะส่งสัญญาณออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าความกลัวจะเป็นเสมือนกับกำแพง ที่ทำให้คลื่นเหล่านั้นไปไม่ถึงจักรวาล ความกลัวนั้นมันจะบล็อกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรับ การส่งคลื่นพลังงานที่หมุนเวียน ถ้ารู้ตัวว่าคุณนั้นเริ่มกลัว ให้หยุดช้าลงสักนิดครับ รู้สึกแล้วก็รีเซ็ตพลังงานใหม่ ความสงบในใจเนี่ยมันคือคลื่นที่เปิดรับได้ดีที่สุด ความกลัวจะทำให้คุณสื่อสารกับจักรวาลแบบปิดคลื่น เหมือนคุณนั้นพยายามคุยโทรศัพท์ขณะที่มีสัญญาณรบกวน อีกฝ่ายก็ได้ยินแค่เสียงขาดหายจักรวาลก็เช่นเดียวกันครับ ข้อ 10 การให้อภัยคือการปลดปล่อยคลื่นพลังงานลบในตัวเรา คุณไม่อาจส่งคลื่นพลังงานรักออกไปได้ ถ้าในใจคุณนั้นก็ยังมีพลังแห่งความโกรธอยู่ การให้อภัยไม่ใช่การปล่อยให้อีกฝ่ายชนะนะครับ แต่คือการคืนอิสรภาพให้กับตัวคุณเองนั่นแหละในแง่ของจิตวิญญาณแล้วก็พลังงาน ความโกรธ ความไม่พอใจ มันคือพลังงานต่ำที่ผูกคุณไว้กับเมื่อวาน อดีต เดือนที่แล้ว ปีที่แล้วครับ แต่การให้อภัยนั้นจะทำให้คุณเป็นอิสระ และเชื่อมต่อกับจักรวาลได้อย่างแท้จริง ยิ่งคุณปล่อย ยิ่งคุณจะพุ่งขึ้นไปข้างหน้าครับ ก้าวหน้ามากขึ้น ถ้าจิตใจคุณเบานะครับ จากการปลดปล่อยการให้อภัยนั้น คลื่นพลังงานยิ่งพุ่งขึ้นไปครับ ข้อ 11 พลังงานของหัวใจสามารถเปลี่ยนสนามพลังของคนรอบตัวได้ หัวใจของคุณนั้นไม่ได้เชื่อมต่อแค่กับจักรวาลเท่านั้นนะครับ แต่มันเชื่อมต่อกับหัวใจของคนรอบตัว เมื่อคุณนั้นส่งพลังของความรัก ความหวังดี ความสงบออกไป สนามพลังนั้นก็จะขยายใหญ่ และปรับเคลื่อนรอบตัวให้สูงขึ้นเช่นเดียวกัน คนรอบตัวคุณนั้นจะรู้สึกได้ครับ ถึงพลังงานคุณไม่ว่าจะเป็นลบหรือเป็นบวก คุณเคยเป็นไหมครับที่ตอนที่อยู่ที่ทำงานรู้สึกได้ถึงพลังงานบวกแล้วก็พลังงานลบของใครบางคน เช่น คนที่คุณอาจจะไม่ชอบครับ คุณจะสัมผัสได้นะถึงพลังงานบางอย่างจริงไหมครับ พลังงานดีเนี่ยเป็นของจริงแม้จะไม่มีคำพูดครับ พลังงานลบก็เช่นเดียวกัน คนรอบตัวรู้สึกได้ตลอดครับ คุณไม่ต้องเปลี่ยนใครครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรที่มันวุ่นวายในโลกภายนอกหรอกนะครับ แค่ปรับคลื่นพลังงานจากภายใน เปลี่ยนอารมณ์ ความรู้สึก เปลี่ยนภาพที่คุณเห็นชัดในหัวคุณก็คือจินตนาการเท่านั้นเอง พลังของหัวใจดีๆครับ จะรักษาทุกอย่างบนโลกใบนี้ แม้แต่การเยียวยาในร่างกายและอารมณ์ทุกอย่างของคุณ ข้อ 12 เมื่อคุณเคลื่อนตรง ทุกอย่างก็จะเข้ามา โดยที่คุณนั้นไม่ต้องไล่ตามแล้วก็ไม่ต้องวิ่งไล่ล่าด้วยนะครับ การใช้พลังจักรวาลเนี่ยเราไม่ต้องดิ้นรน พยายามและหนักหน่วงนะครับ คุณไม่ต้องไล่ตามโชคก็ได้ แค่เปิดใจให้ตรงกับคลื่นนั้นก็พอแล้ว คลื่นถูกต้องพลังงานสูงก็คือจังหวะที่ลงล็อกพอดี และถ้าเกิดว่าคุณสร้างทักษะนะครับในโลกภายนอก สอดคล้องกับสิ่งที่คุณรู้สึกในโลกภายใน แน่นอนครับว่าคุณจะสามารถดึงดูดทุกอย่างกลับเข้ามาเร็วขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะไหลเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณนั้นมีความพร้อมในใจทั้งในแง่ของจิตวิญญาณ ทักษะพลังงานและความคิด ยิ่งไล่ ยิ่งดิ้นรน ยิ่งห่างครับ แต่ยิ่งสงบ ยิ่งไว้วางใจ ยิ่งได้เร็วครับ จักรวาลนั้นไม่ได้อยู่ไกลจากตัวคุณเลยนะครับ มันอยู่แค่ภายในตัวคุณเท่านั้น อยู่ในหัวใจของคุณเสมอ ทุกครั้งครับที่คุณรู้สึกรักจริงๆ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไข คุณกำลังเปิดคลื่นที่ตรงกับพลังงานของผู้สร้างทั้งหมดของจักรวาล อย่ารอให้ทุกอย่างเปลี่ยนก่อน แล้วค่อยรู้สึกดีนะครับ จงฝึกรู้สึกดีตั้งแต่วันนี้ และทุกอย่างของคุณในโลกภายนอกก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง เพราะหัวใจคุณนั้นคือเสาสัญญาณของชีวิต และคุณมีสิทธิ์เชื่อมต่อกับพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดเวลา จงจำสิ่งนี้เอาไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ